สำหรับข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ถามหา a16 ลบกับ a8 นั่นก็คือถามหาว่าพจน์ที่ 16 ลบกับพจน์ที่ 8 ได้อะไรนะคะ ดังนั้นครูส้มก็จะแยกคิดเหมือนเดิมค่ะ มองเป็นก้อนหน้า นะคะ แล้วก็ก้อนด้านหลังค่ะ คราวนี้วิธีการคิดครูส้มจะเริ่มจากก้อนด้านหน้าก่อนครูส้มแทนด้วยสัญลักษณ์ก้อนด้านหน้านะ ว่าเป็นลำดับที่ชื่อว่า bn แล้วกัน เพราะฉะนั้นลำดับ bn ของเราเนี่ยสังเกตว่า 10 ไปเป็น 8 ไปเป็น 6 เนี่ย มันมี d เป็นลบ2ค่ะ คือลบ2ไปเรื่อยๆ นั่นเอง ดังนั้นแสดงว่า bn ของเราก็คือลบ2คูณ n ค่ะ แต่เราต้องการทำยังไงก็ได้ให้พจน์ที่ 1 นะคะ n เป็น 1 แล้วมีค่าเท่ากับ 10 ดังนั้นลบ2คูณ1เนี่ย ได้แค่ลบ2จะทำยังไงได้ 10 นั่นก็คือลบ2ไปบวกอีก 12 นั่นเอง ได้แล้วค่ะ หน้าตาของ bn นะคะ มีหน้าตาเป็นลบ 2n บวก 12 นั่นเอง ต่อไปค่ะ ไปดูด้านหลังนิดนึงค่ะ ด้านหลังครูส้มใช้เป็นสีส้มแล้วกันเนาะ เห็นว่าเอ้ย มันคือรูท4รูท7แล้วก็รูท10นะคะครูส้มจะยังไม่สนใจรูทแต่จะให้หน้าตาเป็น แทนด้วยสัญลักษณ์คือรูทของ cn ค่ะ รูทของ cn ก็คือ square root ของสังเกตค่ะ 4 ไปเป็น 7 คือบวกเพิ่มทีละ 3 7 ไปเป็น 10 ก็บวกเพิ่มอีกทีละ 3 แสดงว่าพจน์ทั่วไปของลำดับ cn ก็คือ 3n ได้เลยค่ะ แต่พจน์แรกเราต้องการให้เป็น 4 ดังนั้น 3n ต้องบวก 1 ค่ะ ถึงจะได้มีค่าเป็น 4 นะคะเพราะฉะนั้นเราได้ก้อนหน้ากับก้อนหลังแล้ว แต่โจทย์ต้องการถามหา a16 ลบกับ a8 ได้อะไรนะคะ a16 แสดงว่าครูส้มแทน n ด้วย 16 ค่ะ ครูส้มจะเริ่มหา a16 นะคะ ดังนั้น a16 ก็คือ b16 อะแหละ ลบค่ะ ตามที่โจทย์ให้ ลบกับ root c16 นั่นเองค่ะ แทนค่าคิดเลขค่ะ มันก็คือลบ2คูณกับ 16 บวก 12 ทันนะคะ นี่คือก้อนของ b16 ค่ะ ลบกับ square root c ก็คือ 3 คูณ n คือ 16 บวก 1 นะคะ ตัวก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ square root ของ cn นั่นเอง คิดเลขค่ะ เลยได้เท่ากับก้อนหน้าได้ลบ 32 บวก 12 ก็คือลบ 20 ลบกับ square root ค่ะ 3 คูณกับ 16 ได้ 48 48 บวก 1 เป็นรูท 49 ดังนั้นจะได้เป็นลบ 20 ลบ รูท49 ก็คือ 7 ค่ะ คิดเลขก็เลยได้คำตอบออกมาเป็นลบ 20 ลบ 7 ได้ลบ 27 นั่นเองค่ะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ โจทย์ถามหาใครต่อด้วย ถามหาค่านี้ลบกับ a8 ดังนั้นเด็กๆก็ต้องไปหาค่า a8 ค่ะ a8 ครูส้มใช้เป็นสีเขียวนะคะ a8 ก็ต้องเกิดจาก b8 ค่ะ ลบกับ square root ของ c8 ค่ะ จะกลายเป็นลบ2คูณ8บวก12 ลบกับ square root c8 ก็คือ 3 คูณ 8 บวก 1 ค่ะ คิดเลขพร้อมกันนะคะ ได้เป็นลบ16บวก12 ได้ลบ16บวก12 ได้ลบ4นะคะ ลบกับ square root 8คูณ3ได้ 24 บวก 1 เป็น root 25 เพราะฉะนั้นจะได้เป็นลบ4 ลบกับ root 25 ก็คือ 5 นั่นเอง คิดเลขก็เลยได้ลบ9นะคะ จากนั้นโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์ถามว่า a16 ลบกับ a8 แล้วมีค่าเป็นอะไร ในเมื่อเรารู้ค่า a16 แล้ว และเราก็รู้ค่า a8 แล้ว เราไปแทนค่าเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นลบ27 ลบกับ a8 ก็คือลบ9 ลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวก กลายเป็นลบ27 บวก 9 คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบลบ18 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ต้องคิด2ก้อนเท่านั้นเอง